สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับ Keep Move ออกกำลังกาย
ที่ไหน เมื่อไหร่
ก็ได้เอาไป
2,
มาเริ่มกันเลยนะครับมาเตะนะครับย่อสลับเตะ
1. Work.
ย่อนะครับเวลาเตะแล้วอย่าสะบัดเข่านะครับเตะเหยียดเข่าพับสะโพกเหยียดเข่า ย่อลงนิดนึงดีแล้วครับนั่นแหละครับ ตัวตรงๆตัวตรงๆมือช่วยประคองได้นะครับ เยี่ยมมากครับอย่าสะบัดเข่านะครับ ใช่ขออีกสักครั้งหนึ่ง
3, 2,
อ้าวพักก่อน
1.
เดี๋ยวเราจะสลับข้างนะครับวันนี้
Rest. Cycle 1 complete.
ท่าเบาๆครับ ในรอบแรก <laughs> อ้าวพร้อมมาเตรียมไปเริ่มมา
Prepare and work.
ย่อด้วยตัวตรงๆ ขาข้างหน้านะครับเข่ากับเท้าให้แนวเดียวกันนะครับเข่าไม่เกินไปเท้า เตะ ย่อเตะย่อเตะย่อมือช่วยประคอง มาใช่แล้ว มา
3,
นิดเดียวนิดเดียวครั้งหนึ่ง
2, 1.
ฮึบ
Rest.
โอเคพักก่อน
Cycle 2 complete.
ต่อไปหายใจไว้หายใจไว้ มาเที่ยวที่สองเปลี่ยนข้างครับมาสลับ
3, 2, 1.
เริ่มครับ
Work.
ย่อหน่อยย่อให้มากขึ้นพอเริ่มได้แล้วย่อให้มากขึ้น นะครับจัดท่าไว้ จัดท่าไว้ ใช่แล้วใช่แล้ว อีกนิดเดียว มา หน่อย อีกนิดนึงนะ ใช่เลย
3, 2,
โอเคพักก่อนโอ้
1. Cycle 3 complete.
เป็นยังไงบ้างครับทั้งสองท่าน ดีนะครับ หันดูรถ เอาพร้อม
Prepare and
เอาเริ่ม
work.
คนข้างๆตามมาคนข้างๆ คนข้างหน้าตามคนข้างๆตามมา เตะด้วยเตะด้วยเตะ ย่อเตะ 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 ย่อถ้าเตะไม่ไหวก็ไม่ต้องสูงมากนะครับเตะแค่นี้พอแล้วก็ย่อ มา
3, 2,
ครั้งหนึ่ง
1. Rest.
ว้าว
Cycle 4 complete.
พักก่อนพักก่อน ทำไมอ่ะ พอ
Prepare
เอาเริ่มมาเตะ
and work.
อุ้ยเตะใช่แล้วใช่แล้วเตะ อย่าลืมหายใจด้วยเที่ยวนี้ต้องเริ่มหายใจมากขึ้นแล้ว มาอีกนิดนึง มาใช่แล้วสองคนตามมา ตามมาทุกคนไม่ใช่ตามแค่สองคน
3, 2,
อีกครั้งหนึ่ง
1. Rest.
ว้าว
Cycle 5 complete.
โอ้ย เหนื่อยไหมครับ จริงเหรอผมยังเหนื่อยเลยนะ เอาพร้อม
Prepare and
เริ่ม
work.
มา นิดนึง ใช่แล้วใช่แล้วจัดท่าไปหน่อย จักรยานผ่านไป มานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วคุมท่าไปด้วย คุมท่าไปด้วย
3, 2, 1. Rest.
โอ้
Cycle 6 complete.
เราสุดท้ายเราสุดท้าย ใช่ใช่ใช่ พร้อมยัง
Prepare and
เริ่มครับมา เตะด้วย ตัวตรงๆวิ่งตัวตรงๆอาจารย์วิ่งตัวตรงๆมา ยังข้างเดิม มา
3, 2, 1.
อีกครั้งหนึ่ง
Rest. Cycle 7 complete.
พักก่อน รอบสุดท้าย อาจารย์วิ่งเขินอะไรครับ
Prepare and work.
เอา เริ่มเปลี่ยน มา นะครับ นะฮะออกกำลังกายสนุกมากครับหัวเราะกันใหญ่เลยนะ
3, 2, 1.
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวว่า โอ เคพร้อมแล้วพอ
Recover for 1 minute.
เยี่ยมมาก ก็จบไปแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์มิ่งวันนี้
ดีค่ะ
นะฮะเห็นอาจารย์มิ่งหัวเราะตลอดเลยวันนี้มีความสุขมากกับท่า
มีความสุขค่ะ เพราะว่าเป็นการทรงตัวค่ะ
นะครับเราก็จะสลับขาใช่ไหม
ใช่
ซ้ายขวานะครับเริ่มจากท่าเตะแล้วก็มาย่อข้างหลังนะครับรู้สึกว่าส่วนไหนทำงานครับอาจารย์มุกเอา
โอ้ขาเต็มๆก่อน
ขาเต็มๆเลยใช่ไหม
แล้วเหมือนที่อาจารย์มิ่งบอกเลย ทรงตัวต้องเลิศหน่อย
นะ เหมือนว่าแผ่นดินไหวเซไปเซมานะครับก็อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของเราใช่ไหมเราก็ต้องการให้ ฝึกเรื่องของตัวขาด้วยสะโพกด้วยในขณะเดียวกันก็ฝึกใช่ใช่ก็ต้องมีสมาธิด้วยใช่ไหมแล้วก็เรื่องการทรงตัวนะครับซึ่งเนี้ยถ้าเราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราตาม ยังเร็วไม่ได้เงี้ยเราก็อาจจะช้าๆก่อนคุมท่าช้าๆก่อนนะครับหรือถ้าบางท่านเงี้ยครับ คิดว่าทรงตัวไม่ได้แน่นอนปุ๊บหากำแพงหาเก้าอี้ช่วยประคองหน่อยนะช่วยประคองได้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับยังคงทำเหมือนเดิมนะครับก็แรกๆก็อาจจะทำแค่ซ้ำแค่รอบเดียวนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าดีแล้วเริ่มง่ายแล้วมีความรู้สึกโอ้โหมันเด็กๆไปแล้วนะเราก็ทำสัก 2-3 เที่ยวก็ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงท้ายนะครับก็ฝาก
กด Like ด้วยค่ะ
กดแชร์ค่ะ
นะครับรายการอะไรครับ
Subscribe
Keep Move ค่ะ
ทาง MUSS Channel ค่ะ
ครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ